ราตรีสวัสดิ์ฝันดีสวัสดี บ๊ายบาย เอา บ่ทันจบติ ข่อยก็ลืมข้าวเนาะ พระประแดงโปรโมชั่นเพิ่นว่าให้ข่อยร้องสองเพลงกับพ่อเพิ่นมา ให้เว้าหลายๆ เพิ่นว่า โอ้ย เว้าหลายบ่ได้ เวลามันหน่อยสักดอก ใส่เบื้องหน้าพี่น้องทางอำเภอพานทองก่อน มีคนอุดรธานีบ่น้อ คนขอนแก่น เขาว่าคนขอนแก่น ยาวแม่นบ่ครับ ยาวอีหลีบ่ โอ้ย ฟังพุ่นล้นไปฮอดฟังพุ่นทนยา มีแต่วัยรุ่นบ้านเฮา วันนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 เดินทางมาฮอดจอดถึงพี่น้องแล้วครับผม มีทั้งหมอลำเรื่องต่อก่อน ทำนองขอนแก่น มีทั้งคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก หลากหลายหลากสไตล์ครับพี่น้อง วันนี้พระประแดงโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มให้ความม่วนความซื่น ปีนี้เฮ็ดวงกลับมา ตะกี้เขาเคยพ้อกันจักเทื่อบ่ ใครเคยเจอตัวจริงบ้างครับ ตะกี้ตะเก่าเนาะแม่เนาะ แต่ตอนนี้กลับมาในนามชื่อว่าหยังพี่ อะไรนะ โตเกียวคอยเสียดเนี่ยบอก ข่อยสะออนแต่เวทีอ้ายข่อยดอก เพิ่นอ้างแต่ว่า มื้อนี้เมียข่อยบ่ได้มานำเด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นเมียบ่มานำก็โทรนำเมียซุมื้อ หึงเมียคือหยังนี่อ้าย ข่อยยามใดข่อยสิได้นำหมู่ว่า อุตส่าห์มื้อนี้ใส่เสื้อสีเขียวเหนียวซับได้นี่ เป็นอะไรซับน้ำเขาบ่มื้อนี้ อะไรนะ อุดรมิวสิกบอกว่าเก่าแก่เถอะ อุดรมิวสิก เอาอาจารย์เข้าจวดจาดฟ้าบึ้มอย่างเดียวมื้อนี้ครับผม กับคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 กับคืนนี้ยาวไป ขอบคุณนะครับ เสียงแหบหลายๆ ขออภัย